สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกัน ที่แปลงผักนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเตรียมดินแล้วก็ปรุงดิน ในการปลูกผักสลัดนะคะ อันนี้ค่ะ ดินตัวนี้ที่เราใช้ปลูกผักสลัดนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมา เอ่อทำการปรุงดินแบบไหนนะคะปลูกผักสลัดได้สวยขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง คือดินตัวนี้นะคะ ดินตัวนี้เป็นดินเก่านะคะที่เราใช้ปลูกผักไปแล้วนะคะชุดหนึ่งเราก็เลยเทค่ะเทออกมาแล้วก็พักดินแล้วค่ะประมาณเจ็ดวันเนาะอันนี้คือพักดินแล้วนะคะเจ็ดวัน หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำดินตัวนี้ไปปลูกใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราก็เลยต้องมาปรุงดินอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะเราจะต้องมาปรุงดินอีกครั้งค่ะเพราะว่าดินที่ใช้ไปแล้ว อาหารบางอย่างมันก็อาจจะเหลือน้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาปรุงดิน โดยการเติมปุ๋ยคอกนะคะ โดยการเติมปุ๋ยคอกลงไปเนาะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันอันนี้คือเติมปุ๋ยคอกไปแล้วนะคะหนึ่งถังอันนี้ค่ะหนึ่งถังดำแบบนี้เนาะ แล้วก็ ถ้าใครมีปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยมันก็จะมีเป็นพวก พวกแกลบดิบที่เขาโรยแล้วก็มีขี้ไก่ผสมมานะคะตัวนั้นจะดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าตัวแกลบตัวนี้มันจะทำให้ดินเนี่ย เกิดความร่วนซุยนะคะ เกิดความร่วนซุย เกิดความร่วนซุยไม่ทำให้ดินเนี่ยจับก้อน แล้วก็ไม่ทำให้ดินแข็งจนเกินไปนะคะ เนี่ยดีมากๆค่ะเพราะว่า ผักสลัดมันก็จะได้ หากินแล้วก็ ออกรากได้ดีมากๆค่ะเพราะฉะนั้นควรที่จะมีส่วนผสมของแกลบดิบแล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยหมักด้วยนะคะใครมีปุ๋ยหมักก็ใส่ไปเลยเนาะ อันนี้เราใส่ปุ๋ยเอ่อเราใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วหนึ่งถังตัวนี้นะคะ อันนี้คือเราจะมาเทปุ๋ยหมักค่ะตัวนี้ปุ๋ยหมักเนาะ เราก็จะมาปรุงปุ๋ยหมักให้อีกครั้งหนึ่ง ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้แหละค่ะปรุงกันง่ายๆแบบนี้ เลยไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะเนาะ คือดินน่ะมันต้องมีความ ร่วนซุยนะคะ มันจะต้องมีความร่วนซุยค่ะเพราะว่าผักเขาจะได้ออกราก ออกรากได้ดีมากๆค่ะถ้าดินเป็นก้อนหรือว่าดินจับตัวแข็งเกินไปเนี่ย ผักเขาก็จะไม่โตค่ะเพราะว่ารากของเขาอ่ะเดินไม่ดีค่ะเดินเดินไม่สะดวกเนาะ เพราะฉะนั้น การปรุงดินก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่จะทำให้ผักของเราเนี่ย เจริญเติบโต แล้วก็สมบูรณ์ค่ะ นี่ค่ะตัวนี้ ก็เติมแค่ปุ๋ยหมัก แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ใส่ไปได้ค่ะใส่ไปได้เลยอีกครั้งหนึ่งเนาะปรุงค่ะให้มันมีความชื้นแล้วก็ ให้มันมีความร่วนซุยค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ปุ๋ยประมาณนี้แหละนะคะพอหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมากรอกใส่กระถางเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเรา เราปลูกแบบง่ายๆค่ะปลูกแบบใส่กระถาง อ่าปลูกแบบใส่กระถางแบบนี้ค่ะเนี่ยกระถางจะเล็กมากเลยถ้ากระถางใหญ่ เอ่อผักของเราก็จะใหญ่ไปด้วยนะคะแต่ทีนี้คือว่าเราปลูก ปลูกแบบ ใส่กระถางเล็กๆค่ะ เออ นะคะนี่กรอกใส่ถุงค่ะกรอกกรอกใส่ถุงแล้วเราก็ เอ่อเอาผักปลูกได้เลยค่ะนี่ค่ะเป็นวิธีที่ง่ายๆเนาะ นี่ค่ะ ดิน ดินดีมากๆดินสมบูรณ์มากๆค่ะ ใครที่เอ่อมีเป็นพวกวัสดุเศษใบไม้เศษอะไรนะคะก็สามารถหมักเป็นปุ๋ยหมัก ใช้ปลูกผักสลัดได้ค่ะ บอกเลยว่าปุ๋ยที่เราทำเองค่ะ เอ่อดีมากๆเลยค่ะ นี่แค่นี้เราก็ได้ดินปลูกผักสลัดแล้วค่ะ สวย ผักของเราก็จะได้โตเร็วด้วยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรา จะมากรอกใส่ถุงแล้วก็เดี๋ยวจะทำการคือ เอ่อตอนนี้ก็เป็นพวก เอ่อสลัดแก้วนะคะช่วงนี้สลัดแก้วไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เดือนมกรานะคะอากาศมันก็จะไม่ได้หนาวเหมือนกุมภาที่เอ้ยเหมือนธันวาที่ผ่านมาเนาะแต่ว่ามันก็จะมีเป็นพวกอากาศเย็นๆในช่วงเช้านะคะเดี๋ยวเราจะมาทดลองปลูกดูว่า อากาศหนาวกับอากาศร้อน ดูซิว่าผักเขาจะจะเจริญเติบโตได้แค่ไหนเนาะ คือดินก็มีความสำคัญนะคะ แล้วอากาศก็มีความสำคัญด้วยนะคะ ที่ปลูกไปเมื่อเอ่อชุดที่แล้วนะคะ กรีนคอร์สอ่ะ บอกเลยว่าเขางามมากๆเลย แล้วก็โตเร็วมากๆ อันนั้นก็คือว่า หนึ่งได้ดินที่ดีแล้วนะคะ ยังได้อากาศดีด้วย ยังได้อากาศเย็น ผักมันก็จะโตเร็วมากเป็นพิเศษค่ะ แต่ในช่วงเดือนมกรานี้แล้ว มันก็ไม่ได้หนาวเหมือนที่ผ่านมาเนาะ เราก็จะมาดูว่า มันจะโตเร็วเหมือนเดือนธันวาที่ผ่านมาหรือเปล่า นะคะ แต่ว่าดินเราก็ใช้สูตรเดิมเนาะ นี่ค่ะ ดินจะร่วนซุยค่ะ ไม่จับตัวเป็นก้อน แล้วก็ไม่แฉะจนเกินไปค่ะ เพราะว่าผักสลัดเขาไม่ชอบดินแฉะนะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ดินปรุงแค่นี้ค่ะ ปรุงง่ายๆแค่นี้เองเนาะ สามารถนำไปปลูกผักได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปรุงแค่นี้ค่ะ ก็จะได้ ปุ๋ยตามที่เราต้องการขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวค่ำนี้นะคะ เราก็จะปลูกสลัดแก้วในชุดต่อไปค่ะ คอยติดตามด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะปุ๋ยของเราเนาะ <laughs> บอกเลยว่าช่วงนี้อากาศร้อนค่ะ อากาศเริ่มร้อนแล้ว สังเกตได้ว่าตอนนี้เราอยู่ในแปลงผักนะคะ ก็ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ที่ติดตามนะคะ ก็มี เขาเรียกว่ามีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกท่านเลยนะคะที่ ให้การติดตามนะคะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ